วันนี้ครับมาตกปลา จิงหลิวครับ ที่บ้านลพบุรีครับ โอ้ยพาแล้วขึ้น ดึงเมื่อกี้ ไม่ทัน ก็เอาคันเหยียบฟอร์มมาตีด้วย กี้ได้ไปชอบในตัวลืมกดวิดีโอ แย่เลย นี่ครับ วันนี้ใช้เหยื่อหนอนเท็กซัส ฮะ เห็นไหมครับเหยื่อหนอนเท็กซัส เดินหนอนมันเดินหนอน เมื่อกี้กลับไปตัวหนึ่งตัวเนี้ย ตัว3 ขีดได้ ลืมกดวิดีโอ ปลาดึงโอ้โห ถึงว่าทุนหายไปไหนปลาดึง นี่ครับมาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรก เอาหลุดไปเลย ตะเพียน นี่พ่อขึ้นนี่ ขึ้นนี่ตัวช่อน ครึ่งหน้าครับช่อนครึ่งหน้า ตีใส่หัวเลย น้ำตื้นครับตรงนี้ หากินแล้ว โอ้โห เอาวิ่งเลย โอ้โห เอาเบ็ดไหลครับ เฮ้ยปลานิลด้วยว้าว ปลานิลเข้าแล้วปลานิลเข้าแล้ว นี่ครับนี่ไง ปลานิลอ่างครับ อ่างอะไรก็ไม่รู้ เกาะหลังด้วยเกาะนี่ด้วย โอ้เอาไส้เดือนให้กินไม่กินไปกินลำเออเว้ยดีเว้ย นี่ครับนี่ตัวสวยตัวสวย นะ เอ้ยกระชัง วันนี้มากับป้าป๋าไงครับ
ตัวนี้
อันนู้นใช้เขียดซิ่งครับเขียดซิ่ง <laughs> ตีไปช่อนอยู่พาคันเบ็ดลงน้ำเลยเมื่อกี้อ่อยลำไปสองก้อนเข้าแล้ว นี่ครับเขียดซิ่งครับเขียดซิ่ง
เป็นปลาอะไร
ใช่
อ๋อ เนี่ยวันนั้นเหยื่อมาขาดเลยยังไม่ได้ปลาตัวใหม่ๆเหยื่อกระดูกที่หมอสีสวยอยู่ด้วย
เหรอ มาครับใหม่ ลองดู เอาใหม่ครับ ตกหย่อนวันนี้แล้วมาคุณปลาช่อนต่อ เราจะไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา นี่น้ำตื้นครับปากตรงปากท่อ อือหือ อือหือ เอาแล้วครับเขียดซิ่งกินแล้วเป็นไง หลุดโอ้โห ไม่บอกเมื่อกี้เนี่ยจะได้ หันกล้องไปให้ดู โอ้โหชัดจะเลย เขียดซิ่งครับเขียดซิ่ง
วัดนี่มันติดที่นี่ที่นี่วัดไม่ได้
เขียดเละเลยครับ
จะโตเรื่อยๆ
ใช่ ไปแล้วโอ้ยไปไหนไปไหนโอ้โหนินครับปนิน <laughs> ไปครับ โอ้โหดู แม่
ได้
yes โอเค แล้วก็ถือว่าโอเคถือว่าได้อยู่ครับ
ใช้ขนาดนี้มันได้แล้วงานดีๆใหญ่
นี่ครับนี่ครับ
เล็กนี่ เวลามันกินมันก็เต็ม
ตัวสวยก็ตัวสวย พากินเข้าไปวิ่งข้างในเลย
ปลามันไม่มาคนเดียว
จะวิ่งเข้าไปในท่อ <laughs> เอาละครับ
นะ ได้ตัวน้อย
น้ำมันลงเยอะ
ลงไข่ไหม
ไม่ลงลักลงเสียโมง
โอ้ยพาวิ่งครับ พาวิ่งแล้วครับ <laughs> โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
ขายยางรถ
อย่าง ตอนแรกเหรอ อยู่เต็มเลย
โอ้โหตัวสวยอยู่นะ ลืมไปผ้ากับมี อยู่แล้วครับซิ่งครับเคสซิ่ง เคสซิ่งโดนแล้วครับ
ไม่ต้องนึ่งแล้ว ค่อยๆใหญ่ขึ้น
yes นี่ครับเคสซิ่งครับโดนแล้ว ไซส์2 ขีด 3 ขีดครับ ไซส์สวยไซส์สวย นี่ฝนตก ไม่ใช่ใครพ่อผมเอง
หยุดไป3 วันมาวัน
หน้าบ้านไม่มีปลาเหรอ
เฮ้ยกลับจริงๆว่ะไอ้สีเขียวพ่อกลับแล้ว
นะ อะไรน้ำเงินน่ะ
กินครับตรงนี้ กินครับโอ้โห
กินได้ด้วยนะ
ปลาอะไรเนี่ย ปลาสร้อยปลาสร้อยเอ้ยไม่ใช่ตะเพียน
โอ้
ได้ทางนี้ไหม
ตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนตัวเล็กไม่เอาเราปล่อย
ใช่ไหม จะแสดงหมดแล้ว แต่หมดไป
ไอ้ตอนขึ้น ยามขึ้นตรงสะพานน้ำมันไหลอยู่ โอ้โหสะพานไม้เก่าอ่ะ
มันก็มีได้
กลัวเรือจะล่มจะตาย
แล้วมาตอนหลังก็เครียด ก็ผ่าน
โอ้โห กินด้วยเหรอเนี่ย
ปลากระจก
แน่นอนเลยตัวคิดเดียว ยังจะกินอีก
ก็บอกโอ้โห ตั้งแต่คนยืนแทงไปยันไปคนนั่ง
มันปลากินแล้วครับ ใช่ด้วยครับใช่ด้วย โอ้โหขาดเลย
เต็มที่เลย
ฮ่าฮ่า อะไรวะ ตายแล้วชีวิต ไปอย่างงี้เอาปลาอะไรกินเนี่ยปลาทุนวิ่งปลาทุนวิ่งแล้วโอ้ยหลุดอีกโอ้ยตายตายตาย ไอ้นู่นก็กินไอ้นี่ก็กิน ไปแล้ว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 โอ้โห ตัวสวยครับนี่ตัวสวยครับ
ชอบ
ปลานิล เอ้ไง เวลาว่าง นี่ครับตัวสวย โอ้ฝ่ามือแล้วนะใหญ่ฝ่ามืออีก นี่ครับ เดี๋ยวเย็นเราดูผลงานครับ
ติดยังไง
ทุลักทุเลหน่อยนะไม่ได้นั่งกับที่นี่ปากท่อมันเป็นปากท่อ ครับตกอยู่ปากท่อ นู้นครับตีเขียดซิงครับ ไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปแล้วครับ โอ้ โห ตัวสวยครับตัวสวย ตะคุบก่อนตะคุบก่อน ติดหน่อยเดียว
ปลาจิ้มตาเลย
ติดปากก่อนเดียวฮะ
ปลาที่มันจะจิ้ม
เอา ไม่ได้ดู
โอ้โหกิ ต้องกลับกันทั้งเรา
ทำไม ไม่เป็นไรนี่ครับ สวยๆครับสวยๆ ธรรมชาติครับธรรมชาติไม่ใช่ปลาบ่อครับ
วัดขึ้นมาตัวเต็มเปล่า
ปลากินครับปลากินโอ้โห ปล่อยไปแล้วมั้งน่ะ อยู่ครับ ปลากินครับปลากินโอ้โห ปล่อยไปแล้วมั้งน่ะ อยู่ครับอยู่ <laughs> ไอช่อนอยู่ <laughs> โอ้ย ยังไงครับโอ้ทั้งปลาช่อนมันนินครับ <laughs> สุดยอดจริงครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ นี่ช่อนปลานินด้วยครับ ไปปุ๊บกินปั๊บครับ
แต่ของตลาดเยอะเนี่ย โอ้โหน้ำมัน ลงข้างนอกนี่แหละ ลงข้างนอก
ไปแล้วครับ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 ตัวท้ายครับตัวท้าย <laughs> ฝนจะมาแล้วครับตัวท้ายสำคัญกว่าโอ้โหวิ่งสู้สู้สู้ สู้สู้ครับมีสู้ yes นี่ไงไงดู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 
ไป มานี่เร็ว ลงขาวมานี่เลย
เวลากลับแล้วครับโอ้ครับฝนมาแล้วครับ มืดตึบเลยตกก็ด้วย ลงมาแล้วครับ มาต้องรอเป๊ะเลยครับ อยู่ไม่ได้ครับกลับไปครับเดี๋ยวไปดูงานที่บ้านครับ นี่ครับผมประกอบการครับวันนี้เอา ได้ไปช่อนด้วยครับ ช่อนกินเขียดซิ่งตัวนึงครับ แล้วก็เขียดเท็กซัส2ตัววันนี้ไทยสวยอยู่นะ ฝ่ามือ เก็บไว้ชูชีครับ กับข้าวเย็นมื้อนี้ นี่ครับ ชูชีปลานิลครับ ผลงานวันนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ โอเคครับแล้วโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ไปแก้มือนะครับ